ครับวันนี้ผมนำมีดที่ผมใช้งานส่วนตัวมาให้ทุกคนชมกันชุดหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาหามีดเข้ามือเพื่อจะเป็นเพื่อนคู่ใจกันนะครับ เดี๋ยวมาพบกันนะครับ มีดเข้ามือเพื่อนคู่ใจครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำมีดชุดหนึ่งมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดส่วนตัวของผมนะครับ วันนี้จะมาหามีดเข้ามือเพื่อนคู่ใจกันนะครับ ทำไมเราต้องหามีดที่เข้ามือนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งนะครับ มีดที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ที่มันอาจจะไม่เข้ามือด้วยด้ามของมันด้วยลักษณะของมันนะครับ ถ้าเราเลือกมีดที่เข้ามือได้นะครับ มันก็จะทำให้เราใช้งานมีดได้ดี 100% นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ รู้สึกมีความสุขมากกว่า มีดที่จับไม่ถนัดนะครับ อย่างมีดเล่มนี้นะครับ มีด K-Bar นะครับ Burger BK2 นะครับ ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับกันนะครับ ที่ตามกันประจำจะรู้ว่าผมใช้งานมัน เป็นมีดหลักของผมมาตั้งนานแล้วเหมือนกันนะครับ เป็นมีดขนาดกลางนะครับ มีดหลักขนาดกลาง แต่มันก็ยังไม่ใช่มีดที่เข้ามือนะครับ ตัวด้ามมันอวบๆไปหน่อยนะครับ สันมีดหนา 6 มิลเลยนะครับ จะอวบๆหน่อยและจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้แต่ว่าจับไม่ค่อยถนัดนะครับ ตัวมันโอเคเลยแหละนะครับ แข็งแรงปึกปักนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราจะมาหามีดที่เข้ามือกันนะครับ ดูนะครับ มันจะมีส่วนเกินอยู่เห็นไหมครับ ฟิลการจับนะครับ ด้ามมันจะป่องๆกลมๆนะครับ จะไม่ค่อยถนัดมือผมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใช้งานได้นะครับ ใช้สับใช้อะไรได้ดีนะครับ แต่ว่ายังไม่ถนัดมือเท่ามีดที่เข้ามือนะครับ มีดที่เข้ามือเล่มแรกของผมนะครับ เป็นมีดใบตายนะครับ เป็นมีด FBI QQ นะครับ เล่มนี้เข้ามือแน่นอนนะครับ รู้สึกดีตั้งแต่จับที่ร้านแล้วนะครับ ผมไปเลือกมีดเล่มนี้ที่ร้านประจำมานะครับ พอจับมีดครั้งแรกนะครับ จับวาบเข้าไปนะครับ มันพอดีมือผมเป๊ะเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นมีดที่เข้ามือนะครับ ฟิลในการใช้เนี่ยนะครับ ถ้าเราจับมีดที่เข้ามือแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับส่วนหนึ่งของร่างกายเราไปเลย นะครับ นี่คือมีดเล่มแรกนะครับ ที่ ผมว่ามันเข้ามือผมนะครับ ต้องหาเอาเองนะครับ มีดที่เข้ามือส่วนตัวของใครของมันนะครับ มือผมจะเป็นมือที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็นมือค่อนข้างเล็กนะครับ จับมีด FBI QQ เล่มนี้ได้ถนัดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบสแตนเลสนะครับ 420 ความแข็งแกร่งก็ 58 Rockwell เลยนะครับ ใบมันยาว 4 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ตัวด้ามเป็น G10 นะครับ ยาว 4 นิ้วครึ่งนะครับ ยาวรวมประมาณ 9 นิ้ว จับได้ถนัดถนีมากนะครับ สำหรับตัวผมนะ เป็นมีดที่เข้ามือนะครับ ถ้าหามีดที่เข้ามือได้นะครับ เวลาจับมือจะรู้สึกได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะครับ เวลาใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะใช้งานได้ดีเลยนะครับ 100% เลยนะครับ เนี่ย เล่มแรกนะครับ เป็นมีดที่เข้ามือผมนะครับ เล่มนี้นะครับ ดูด้ามแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเข้ามือดีมากเลยนะครับ แล้วเล่มที่2นะครับ ก็จะเป็นมีด Kershaw Cryo 2 นะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่เข้ามือผมเป๊ะๆเลยนะครับ ประทับใจตั้งแต่จับครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาจับปุ๊บ ความหนาของมันนะครับ ล่องสาก finger guard พวกนี้นะครับ มันเข้ามือเป๊ะๆเลยนะ เนี่ยนะครับ ความหนาบางของมันเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามือผมเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยช่วงท้ายเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะครับ เนี่ยนะครับ มีดที่เข้ามือนะครับ Cryo 2 นะครับ ตัวนี้ใบเป็นใบเหล็กเบอร์ 8 CR13 MOV นะครับ ยาว 3 นิ้วครึ่ง เกลือผิวเป็นไทเทเนียมมานะครับ ตัวด้ามเป็นสแตนเลส410 นะครับ ยาว 4 นิ้วครึ่ง ตัวล็อกก็เป็นระบบ frame lock นะครับ เนี่ยเข้ามือผมเป๊ะเลยนะครับ ถามว่าทำไม Emerson Commander นะครับ ที่ผมชอบเหมือนกันนะครับทำไมไม่เข้ามือนะครับ มันจับถนัดนะครับ จับถนัดแต่มันไม่เข้ามือนะครับ มีดที่เข้ามือในเวลาจับนะครับ ต้องไปหาเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับไปหาเอง จับมันจะเป๊ะเลยนะครับ มีด Emerson นี่ในมือของผมใหญ่ไปนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับ จับได้ถนัดดีเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่เข้ามือนะ มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ ไม่เหมือนอย่างนั้นนะครับ ก็จับใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นมีดที่ดีมากเล่มหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เข้ามือนะครับ หรือว่า Kershaw นะครับ CQC 6K ที่ผมชอบมากๆเนี่ยนะครับ ที่ผมว่าเป็นมีดที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งนะครับ มันก็เล็กไปนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยแต่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะ สลับกับKershaw ตัวนู้นอยู่นะครับ Cryo 2 นะครับ สลับกันใช้ แต่ว่าพูดถึงความเข้ามือแล้วนะครับ Cryo 2 จะเข้ามือผมมากกว่านะครับ มากกว่า CQC 6K ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับ Emerson Commander ตัวนู้นใหญ่ไปนะครับ CQC 6K ตัวนี้เล็กไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันจับได้ถนัดนะครับ มี finger guard มีตัว wave เป็น thumb stop แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่มันไม่ค่อยเข้ามือนะครับ แต่ผมก็ใช้งานอยู่เป็นประจำนะ เป็นมีดที่ดีนะครับ แต่วันนี้เราพูดถึงมีดที่เข้ามือกันนะครับสองเล่มนะครับ เล่มแรกเป็น FBI QQ นะครับ มีดที่เข้ามือผมนะครับ แล้วก็ Cryo 2 นะครับ อีกเล่มหนึ่งที่เข้ามือผมเป๊ะๆนะครับ คือ Bark 112 Ranger นะครับ เนี่ยตัวด้ามมันนะครับ มันจะมีโค้งตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามือผมเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย มันเหมือนส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ เวลาเราจะใช้เราจะจับเนี่ยนะครับ รู้สึกได้เลยว่ามันกลมกลืนกับมือเราไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ใช่เลยนะครับ เวลาเราจับเนี่ย รู้สึกได้ว่าเต็มไม้เต็มมือพอดีเป๊ะพอดีกับมือเลยนะครับ Bark 112 Ranger นี่นะครับ ตัวใบมันเป็นเหล็ก 420 HC นะครับ เป็นใบสแตนเลสนะครับ ความแข็งแกร่งก็ 58 Rockwell นะครับ ใบยาว 3 นิ้วนะครับ ตัวสันมันหนา 3 มิล ตัวด้ามยาว 4 นิ้วนะครับ เป็นทองเหลืองแล้วก็เป็นไม้ diamond wood นะครับ เป็นไม้ลามิเนต แล้วตัวล็อกก็เป็น lock back นะครับ เวลากดก็ปลดได้เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เข้ามือเป๊ะนะครับ เข้ามือได้เป๊ะๆเลยนะครับ มีดที่จับแล้วเข้ามือเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลยนะครับ เวลาเราจับใช้งานเนี่ย เราจะไม่เหมือนกับเราถือมีดเลยนะ ลองไปหากันดูนะครับ ว่ามีดเล่มไหนที่จับแล้วเข้ามือกันนะครับ มันจะเหมือนกระดูกชิ้นที่ 207 ของร่างกายนะครับ ร่างกายเรามีกระดูก 206 ชิ้นนะครับ เพิ่มมีดมาอีก1ชิ้นนะครับ มีดที่เข้ามือนะครับ เป็นเพื่อนคู่ใจ มันจะเหมือนกับส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะครับ เหมือนกระดูกชิ้นที่ 207 นะครับ เนี่ยนะครับผมมี 3 เล่มนะ เป็น FBI QQ เล่มหนึ่งนะครับ เป็น Cryo 2 แล้วก็เป็น Buck 112 นะครับ มีดที่เข้ามือเป๊ะๆนะครับ เหมือนเขาออกแบบมาเพื่อเราเลยนะครับ ลองไปหากันดูนะครับว่าใครมีมีดที่เข้ามือนะครับ เพื่อจะเป็นเพื่อนคู่ใจต่อไปนะครับ ทุกเล่มที่เป็นมีดที่ไม่เข้ามือพวกนี้ใช้งานได้ดีเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เราพูดถึงประเด็นเรื่องมีดที่เข้ามือกันนะครับ มันจะเข้ามือถนัดมือเป๊ะๆเลยนะครับ ผมมี 3 เล่มที่บอกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ มาเสพความรู้ดูของมีคมกันนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ